สวัสดีค่ะ วันนี้มาสาธิตการใช้ออนซอนฮิวพลัสกับสวนผักที่บ้านนะคะ เห็นซองเล็กๆแบบนี้สามารถผสมน้ำได้ถึง 200 ลิตรเลยนะคะ แต่อันนี้เราใช้ในพืชผักสวนครัวที่บ้านเนาะ ก็เลยผสมน้ำไว้ในขวดเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบ่งใช้ได้อีกทีหนึ่งค่ะ 1 ขวดเล็กแบบนี้เก็บไว้ใช้ได้นานถึง 1 เดือนเลยนะคะ ออนซอนฮิวพลัสตัวนี้เป็นสารส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ช่วยในการแตกรากดีค่ะ และการแบ่งเซลล์ของพืชได้ดี ช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมี เนื่องจากระบบรากที่มีประสิทธิภาพนะคะ ช่วยส่งเสริมกระบวนการสังเคราะห์แสง ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ตัวนี้ใช้ร่วมกับปุ๋ยได้ทุกชนิดนะคะ ใช้ได้สำหรับพืชทุกชนิดเช่นกันค่ะ สนใจออนซอนสอบถามได้เลยนะคะ